ตรงนั้นครับท่านผู้ชมครับ ถ้าว่าเป็นพระธุดงค์คงไม่ใช่นะครับเนาะ เสียงหมาเห่าแล้วครับท่านผู้ชมครับ เสียงหมาเห่าลักษณะเช่นนี้ครับ หรือว่าเป็นผีพระครับท่านผู้ชมครับ ไอ้ยะ ไม่มีเสียงตอบรับเลย พระอาจารย์ครับ อุ้ย เอาละครับท่านผู้ชมครับ เสียงนกฮ้องครับ แสดงว่าเพิ่นได้ปรากฏตัวแล้วครับ ไปใส่ละ เห็นแฟบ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 ครับ ท่านผู้ชมครับ ใช่พระธุดงค์จริงๆครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะ ผมก็ได้เดินทางครับ มาที่วัดป่าชายแดนไทยกัมพูชาครับ ท่านผู้ชมครับ ซึ่งมามื้อนี้เนาะครับเนาะ ก็ได้มีญาติโยมนะครับ ได้นำอาหารฝากผมมาเนาะครับเนาะ เอามาให้น้องหมาครับ ท่านผู้ชมครับ เพิ่นได้เห็นคลิปเนาะครับเนาะ เพิ่นก็เป็นคนใจบุญนะครับ ใจกุศล ผมก็ขออนุโมทนาสาธุครับ ในผลบุญครั้งนี้ก็ขอให้ท่าน FC ที่ใจบุญจงมีโชคมีลาภครับ ให้กิจการงานร่ำรวยเนาะครับเนาะ ให้มีความสุขครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งพระธุดงค์นะครับเนาะ เพิ่นกะมักมาปฏิบัติธรรมอยู่ที่หลังป่าช้าแห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้จะเจอท่านหรือไม่นะครับ ผมกะไม่อาจที่จะคาดเดาได้ครับ เพราะว่าพระธุดงค์ถึงจะอยู่จำพรรษาที่วัดป่าแห่งนี้ แต่ว่าวัดป่ากว้างใหญ่เหลือเกินครับ ป่าช้าก็กว้างขวางครับเนาะ ไม่รู้ว่าไปนั่งปฏิบัติธรรมอยู่ตรงไหน อยู่ตรงเถียงนาน้อยหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เพราะว่ากะบ่สามารถที่จะติดต่อท่านได้จริงๆครับ ท่านไม่ใช้โทรศัพท์เนาะ จุดแรกครับท่านผู้ชมครับ จุดแรกที่ป่าช้าหลังวัดแห่งนี้ครับ กะสิมีเถียงนาน้อยครับ อยู่ตรงนั้นครับ หรือว่าเป็นกระต๊อบน้อยที่ท่านมักจะนั่งปฏิบัติธรรมครับ เห็นบ่ครับ ตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นนะครับ สาธุเด้อ สาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทาง วิญญาณที่สิงสถิตที่ป่าช้าแห่งนี้ ถ้าหากว่ายังบ่ทันไปผุดไปเกิด มื้อนี้ผู้ข้าเข้ามากราบนมัสการพระธุดงค์ ก็ขอจงเปิดทางให้ผู้ข้าได้พบได้พ้อพระธุดงค์ สาธุ สาธุ ครับ ท่านผู้ชมครับ นั่นเนาะครับเนาะ เป็นกระต๊อบน้อย บ้านเฮาก็เรียกว่าเถียงนาน้อยแหละครับ ท่านมักจะมาปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนั้นครับ เพราะว่าสถานที่นั่นร่มเย็นร่มรื่นเนาะครับเนาะ เอาเด้อ สาธุ มื้อนี้ให้พบได้พ้อเด้อ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ผมสังเกตนะครับเนาะ สังเกตตรงที่เมรุครับ คล้ายๆ เป็นพระครับท่านผู้ชมครับ ไอ้ชะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เห็นบ่ครับ ตรงนั้นครับท่านผู้ชมครับ ถ้าว่าเป็นพระธุดงค์คงไม่ใช่นะครับเนาะ เสียงหมาเห่าแล้วครับท่านผู้ชมครับ เสียงหมาเห่าลักษณะเช่นนี้ครับ หรือว่าเป็นผีพระครับท่านผู้ชมครับ ไอ้ยะ สาธุ สาธุ มื้อนี้ผู้ข้าเข้ามาหาพระธุดงค์ ไม่มีเจตนามาลบหลู่แต่อย่างใด หากว่าผู้ข้ากระทำการใดๆ ไม่เหมาะไม่สม ก็ขออโหสิให้กับผู้ข้าเด้อ สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เป็นผีพระใช่หรือไม่ครับ เดินเข้าไปตรงเมรุนะครับเนาะ เห็นเมรุใช่ไหมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย เอาละครับ หายไปแล้วครับ หายไปแล้ว พระธุดงค์ก็บ่อยู่ บาดนี้ไปไสน้อบาดนี้ ไม่เห็นจริงๆ ครับ เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมนะครับ ปู๊นครับ ไปตามหาท่านตรงศาลากลางป่านะครับเนาะ บางเทื่อเพิ่นก็มักไปปฏิบัติธรรมอยู่หม่องศาลากลางป่าล่ะครับ ป้า ต้องเข้าป่าอีกแล้วบาดนี้ คือว่าเป็นตาย้านแต่ละบาดนี้ ฮกก็ฮก ฮ้อนก็ฮ้อนบาดนี้ โอ้ย เอาจั่งใดน้อยเนาะ บ่ย้านหยังหรอกครับ ย้านยุงครับเนาะ ยุงเยอะจริงๆ ฮะ จั่งใดก็ได้มาแล้วครับ ตามหาท่านให้พ้อนะครับเนาะ แล้วก็ตามหาสุนัขของพระธุดงค์ให้พ้อครับ เพื่อที่จะนำอาหารมาให้น้องหมานะครับเนาะ เพราะว่าพระอาจารย์บอกว่าบางเทื่อบิณฑบาตก็บ่พอให้หมาครับ เพราะว่าหมาจรจัดมาอาศัยอยู่วัดก็หลายพอสมควรครับ เจ้าของเพิ่นจักเอามาปล่อยถิ่มในวัดตอนใดก็บ่ฮู้นะครับเนาะ ตามมาครับ ตามมา พุ้นนะครับเนาะ เห็นบ่ครับ ศาลาที่อยู่กลางป่าครับ นั่นแหละครับ มีอยู่สองสามหม่องแล้วครับ ที่ท่านจะปฏิบัติธรรมอยู่นะครับเนาะ ป๊าดครับ ป่าช้าหลังวัดคือมันใหญ่อธิบาย มีแต่ป่าครับ หายกว่าป่าดงดิบเนาะครับเนาะ ต้นไม้ก็เขียวขจีแล้วครับท่านผู้ชมครับ เสียงเอียงกอกๆ แกกๆ มานี่ อิชะ ตามมาครับ อึ๊บ อุ้ย มายามใดก็บ่พ้นป่าแล้วครับผมครับ อุ้ย อุ้ย ตกใจว่าแต่งูครับ อุ้ย เอื้อ หมู่นี้มีอ้อยพร้อมครับ เป็นป่าอ้อยด้วย อึ๊บ สาธุเด้อ สาธุ จังใดจังใดก็อย่าให้พ้องูเถาะ โดยเฉพาะงูเห่างูจงอางอย่าให้พ้อเด้อ สาธุ สาธุ อุ้ย พุ้นนะครับเนาะ เป็นศาลาครับ ศาลาที่พระธุดงค์มักมาปฏิบัติธรรมครับ อ่ะ ตามมาครับ อุ๊บ อุ้ย ครับ ตรงที่ผมเดินตรงนี้นะครับเนาะ จะเป็นป่าช้าหลังวัดครับ ซึ่งข้างในครับ ก็เป็นหลุมฝังศพนะครับเนาะ เป็นหลุมฝังศพ ได้ยินเสียงหยังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก เอาละครับ มาได้ยังไงครับนี่ ยื้ย อุ้ย ตกใจหมดครับ ป๊าด อุ้ย มาได้ยังไง ว้าย ตกใจหมด อุ้ย เป็นหมาครับ โอ้ย บ่แต่งูครับ มายังไงครับนี่ อุ้ย อ่ะ ตามมาครับ บ่ได้ผีหลอก บ่แม่น อุ้ย อุ้ย ครับ ถึงนะครับท่านผู้ชมครับ ถึงนะครับ อึ๊บ อึ๊บ เดี๋ยวส่องตรงนี้ก่อนครับ อยู่ไหม อยู่ไหม อึ๊บ สาธุ สาธุ ให้พบให้พ้อเด้อ พระอาจารย์ครับ พระอาจารย์ พระอาจารย์อยู่บ่น้อครับ พระอาจารย์ครับ ยังปลิวไปปลิวมาครับนะ เห็นบ่ครับ ไม่มีเสียงตอบรับเลย พระอาจารย์ครับ อุ้ย เยอะ เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ ตรงนั้นครับ ยังปลิวไปปลิวมาครับ เยอะ ถอย ถอยครับท่านผู้ชมครับ ถอย ถอย อุ้ย อหย่างอีกเนาะ บาดนี้ มายามใดก็เจอแต่เหตุการณ์แปลกประหลาดอยู่เลยครับท่านผู้ชมครับ ป๊าด หม่องท่านปฏิบัติธรรม มาเงียบครับ เสียงเอียง เฮ้ย อุ้ย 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 อีกแล้ว อุ้ย ฮะ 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 เสียงเอียงครับท่านผู้ชมครับ ว้า อุ้ย ฮะ ฮะ อุ้ย เอาละครับ มาส่องดูตรงศาลาหม่องนี้เนาะครับเนาะ อุ้ย อยู่ไหม อยู่ไหม ท่านผู้ชมครับ ไม่อยู่อีกแล้วครับ ไปไสเนาะมานี่ สาธุเด้อ สาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่อยู่ตรงบริเวณตรงนี้ ผู้ข้าบ่ได้มาลบหลู่ และก็ผู้ข้าไม่ได้มารบกวนสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่อย่างใด มาเพื่อที่มากราบนมัสการพระธุดงค์ ก็ขอให้เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงนี้ จงอโหสิกรรมให้กับผู้ข้าเด้อ สาธุ สาธุ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงดังก๊อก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  เสียงอะไรครับ ซึ่งอยู่ในป่านะครับเนาะ เสียงเอียงเนาะ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย ครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย ไม้กวาด ไม้กวาดร่วงมาได้ยังไงครับ ไอ้ชะ ขออนุญาตเด้อ ครับ ผมสิเก็บไม้กวาดไว้ที่เดิมแล้วเนาะ เก็บไม้กวาดไว้ที่เดิม อุ้ย อุ้ย ท่านผู้ชมครับ เก็บไว้ที่เดิมแล้วเนาะ ไม้กวาดคือขยับละบาดนี้ อียะ ไอ้ยะ แสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่ตรงนี้ครับ เพิ่นรับทราบครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย ลมคือพัดวีวีละบาดนี้ พัด หรือว่าผมบ่ทันได้บอกเจ้าป่าเจ้าเขาครับ สาธุเด้อ สาธุเจ้าป่าเจ้าเขา ข้างหลังรู้สึกเย็นๆ ครับ อย่างน้อยอยู่ข้างหลังผมมานี่ ผมกับมือหนึ่งถือกล่องนะครับเนาะ ข้างหลังก็หันไป ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไร อุ้ย ไม่อยู่แล้วครับ ท่านผู้ชมครับ ไม่อยู่จริงๆ ครับ ไม่อยู่จริงๆ ไปอยู่ไสนอบาดนี้ เอ้ย อุ้ย อีกแล้วครับ อ้ยะ อุ้ย อะไรครับท่านผู้ชมครับ งงเลยครับ อุ้ย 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 อีหยังเป็นอีหยังแล้วครับท่านผู้ชมครับ ถอยก่อนนะครับเนาะ ถอยก่อนครับ อุ้ย หลังป่าช้าแห่งนี้เป็นตาย้านครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย โอ้ย ว้าย มิดซีรีครับท่านผู้ชมครับ ไม่เจอจริงๆ ครับ ไม่เจอจริงๆ ไปอยู่ไสนอบาดนี้ นี่นะครับเนาะ เป็นกำแพงวัดครับ เป็นกำแพงวัด ซึ่งผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นป่าช้าเนาะ เป็นป่าช้าหลังวัดครับท่านผู้ชมครับ เห็นบ่ครับ หากว่าบุญมาวาสนาส่งเนาะ คงสิได้พ้อพระธุดงค์นะครับเนาะ ผมสังเกตครับ เห็นหมาพระธุดงค์ครับ เอ๊ะ ใช่ไหมครับ คือมาใหญ่เร็วแท้ป่านนี้ ไหน พาไปหาพระธุดงค์หน่อยเร็ว มานี่สิ พระธุดงค์อยู่ไหน มานี่สิ คือย่างไปตะพุ้นละบาดนี้ หรือว่าพระธุดงค์เพิ่นบ่เห็นครับ อุ้ย หมากระโดดขึ้นมาแล้วพี่น้องเนาะ กระโดดขึ้นมาตรงนี้ครับ แสดงว่าพระธุดงค์ต้องอยู่ข้างในครับ ใช่หรือไม่ครับ ใช่หรือไม่ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย ไม่ใช่นะครับเนาะ หรือว่าหมาตัวละครับ พุ่นๆ ย่างไปทางพุ่นนะครับเนาะ เอายังไงครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมสิขอกลับไปตรงที่เดิมนะครับเนาะ กระท่อมน้อยอีกเหมือนเดิมครับ คือย่างไปย่างมาแถวบ้านนี่ อุ้ย อึ๊บ อ่ะ ตามมาครับ ตามมา อุ้ย อุ้ย โอ้ย เหยียบขวดน้ำครับ ท่านผู้ชมครับ อุ้ย ตกใจหมดแล้วครับเนาะ อ่ะ กลับไปที่เดิมครับ ตรงนี้ก็ไม่อยู่ อุ้ย อยู่ไสนอบาดนี่ อึ๊บ โอ้ย อึ๊บ ว้าย อึ๊บ <laughs> ยังอีกบาดนี่ โอ้ย ได้ยินไหมครับ เสียงอะไรครับ หรือว่าเป็นงูครับ เอ้ย อุ้ย ถอย ถอยครับ อุ้ย มา มา ต้องรีบเดินนะครับ อุ้ย เสียงเอียงเมื่อกี้นี่ ผีหลอกวะ ผีสิมาหลอกกลางเว็นละบัดนี้ อุ้ย อุ้ย แม่นบ่เนาะบาดนี้ หรือว่าเป็นพระธุดงค์ครับ ใช่ไหม คล้ายๆ เสียงคนเดินครับ เสียงอะไรครับ อุ้ย อีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย ตกใจหมด ผมนึกว่ามีอีหยังย่างมานำก้นผมครับ เป็นเจ้าหมาน้อยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ ตามหาพระธุดงค์หน่อยสิ ไปทางไหน อ่ะ ไปทางไหน พระธุดงค์อยู่ทางไหน อ่ะครับ ตามหมาไปนะครับเนาะ ตามหมาไป เอาละครับท่านผู้ชมครับ เสียงนกฮ้องครับ แสดงว่าเจ้าสุนัขครับ เพิ่นบอกทางถูกจริงๆ ครับ โอ้ย ครับ ผมกับผ่านมาแล้วครับ เมื่อกี้คือบ่เห็นครับ บัดสิเห็นก็เห็นย้อนหมาครับเนาะ แสดงว่าพระธุดงค์เพิ่นได้ปรากฏตัวแล้วครับ ไปใส่ละ เห็นแวบๆๆๆ ครับ ท่านผู้ชมครับ อุ้ย ครับท่านผู้ชมครับ อยู่ตรงนั้นจริงๆ ครับ เป็นพระธุดงค์จริงนะครับเนาะ ใช่หรือไม่ครับ อุ้ย ใช่ไหม เอาละครับ ใช่พระธุดงค์จริงๆ ครับ โอ้ ท่านมาปฏิบัติธรรมอยู่หลังป่าช้าจริงๆ ครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้นำสิ่งของมาถวายนะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารน้องหมาครับ ซึ่งก็ได้มีญาติโยมใจดีนะครับ เพิ่นได้ฝากจตุปัจจัยให้ผมซื้ออาหารมาให้กับน้องหมาของพระธุดงค์นะครับเนาะ เอาละครับ จริงๆ นะครับ เดี๋ยวผมสิขออนุญาตเนาะ ปูสาดปูเสื่อให้กับพระธุดงค์ก่อนครับ ท่านผู้ชมครับ จะไปกราบนมัสการเนาะ ผมขอนำหัวอาหารครับ เลี้ยงน้องหมาครับ เป็นน้องหมาพระธุดงค์ครับเนาะ ให้น้องหมาไปแล้ว ต้องกล่าวขอบคุณน้องหมาก่อน มานี่เด้อ มานี่ มานี่เร็ว มานี่เร็ว มาตรงนี้ มาตรงนี้เร็ว มาตรงนี้เร็ว ท่านผู้ชมครับรอสักครู่นะครับเนาะ มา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  มา ขอขอบคุณญาติโยมที่มีจิตศรัทธาและก็ที่ ใจดีครับ นำอาหารมาให้กับน้องหมาของพระธุดงค์ครับเนาะต้องขอกราบอนุโมทนาสาธุครับ FC จากอุบลราชธานีนะครับเนาะและก็ FC ที่ไม่เอ่ยนามแล้วก็ไม่เอ่ยจังหวัดนะครับเนาะ สาธุอ่ะน้องหมาบัดนี้มากินเด้อบัดนี้ มาแล้วของโปรดบัดนี้อ้าว นี่นะครับนี่นะครับ ที่ว่านำทางผมมาพอพระธุดงค์ครับเนาะตัวนี้มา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 นี่นี่นี่ตรงนี้ด้วย อ้าวบัดนี้ครับ อ่ะ เมื่อได้กินแล้วก็ จงให้ผู้ค้า FC เพิ่นมีโชคมีลาภเด้อบัดนี้ ให้เพิ่นถือรางวัลที่หนึ่งเด้อ สาธุสาธุป๊าดครับท่านผู้ชมครับ เสร็จจากให้อาหารหมาครับเนาะผมขอไปปูสาดปูเสือให้กับพระธุดงค์ก่อนครับ ครับนะครับเนาะเดี๋ยวผมปูสาดปูเสือให้พระธุดงค์ก่อนครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นหมากพระธุดงค์นะครับเนาะ ป๊าดคือจะกินแสบนะครับท่านผู้ชมครับ คุณครับโดยเฉพาะตัวนั้นนะครับเนาะตัวนั้นครับ สุดยอดครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ หลังจากได้เลี้ยงน้องหมาเนาะครับเนาะ ผมก็สิเข้าไปกราบนมัสการพระธุดงค์ขอกราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับให้ผมเป็นสะพานบุญสื่อ หัวอาหารมาให้หมา
สาธุนำแม่โยมทุกคน
ครับ ผมก็หิวตลอดตลอดมาจากจังหวัดศรีสะเกษ ผมก็บอกญาติโยมอยู่ได้ว่าโอ้สิได้ไปบ่น้อมื้อนี้ เพราะว่ารถบ่มีน้ำมันว่าซั่น <laughs> เพิ่นก็เลยซอยค่าน้ำมัน มา500ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาสาธุเด้อ อาจารย์บ่ได้พ้อพระธุดงค์ละมื้อนี้ จะได้ก็สิโค้งสุดท้ายแล้ว หลังจาก นำหัวอาหารมาให้กับน้องหมานะครับเนาะญาติโยมก็ได้นำนมมาถวายพระอาจารย์ครับ ครับ
สาธุเจริญเจริญ
ครับท่านผู้ชมครับ นี่คือพระอาจารย์พระธุดงค์นะครับเนาะ ซึ่งผม เข้ามาครับพระอาจารย์ก็ผ่านหมดนี้ได้พระอาจารย์
โค้งสุดท้าย
ผ่านตรงนี้แต่ว่าไม่เห็นพระอาจารย์ ผมกับหัวพระอาจารย์จากไปทางไหน พูนผมไปตามหาอยู่ศาลาสีเหลืองกลางป่าพูน รู้สึกว่ามีหมาหน่อยตัวหนึ่งน่ะนำผมมา เข้าไปนำกันนะแต่ว่ากับบ่พ้อพระอาจารย์ ผมก็เลยโบกกลับมาอีก โบกกลับมาอีกค่อยได้พ้อพระอาจารย์ เขาใหม่ๆผมรู้สึกว่าผมเห็น คล้ายๆมีพระอยู่หมองหุ่นให้พระอาจารย์ มีพระ ตรงเมรุนะ ผมนึกว่าเป็นพระอาจารย์พระธุดงค์บ่แม่นครับ สงสัยคือกัน หรือว่าเป็นผีพระบ่ ผมคิดในใจ
นี่เนาะ
บ่มีบ่ อยู่หม่องเมรุนะครับอาจารย์ ผมเห็นอีหลีเลย อยากได้แนวทางโค้งสุดท้ายครับอาจารย์ พอสิมีแนวทางฝากญาติฝากโยมบ่ครับอาจารย์
มันใกล้สิฮอดมื้อแล้วเนาะ
ครับ ใกล้สิฮอดมื้อแล้วครับ
13 มัน
ครับ วันที่ 13 ครับ ซึ่งผมมาหาพระอาจารย์มื้อนั้น รู้สึกว่ากลับไปเที่ยวเมืองนอกคือเก่าเลยครับพระอาจารย์ เมืองนอกรู้สึกว่า 83 มั้ง
นี่ดิ ไปเลยอะ
เออ ที่ผมมามื้อนั้น ใส่ โอ้ ไปนี่ตัวนี้ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ที่ผมมา
เน้นให้ 83 ตัวนะ
โค้งแรก โอ้ นี่ครับ ถือว่าไปต่างประเทศ 83 แม่นครับอาจารย์ ที่พระอาจารย์บอกว่าอย่าลืมเด้อ ต่างประเทศ เข้าอีหลีครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับเนาะ เป็นใบแรกที่พระอาจารย์พระธุดงค์เพิ่นเขียนให้ครับ สุดยอดครับ นี่คือใบแรกนะครับเนาะ มื้อนี้คือสิเป็นโค้งสุดท้ายแล้วครับอาจารย์ เพราะว่ามันก็จ่อเนาะ จ่อมาเรื่อยๆ เพราะว่าคันให้ช้ากว่านี้ก็ญาติโยมก็อาจสิบอกว่าซื้อบ่ทันแน่ อั้นแน่จังซี่นะครับอาจารย์ นะครับท่านผู้ชมครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ เป็นแนวทางจริงๆ ครับ ป๊าด เจ้าหมาเพิ่นได้กินอาหารอร็ดอร่อยแท้ หมดนะครับคุณท่านผู้ชมครับ ครับ โดนๆ เพิ่นสิได้กินอาหารแซ่บๆ เนาะ เจ้าหมาก็ได้
บ่ได้กินจักเทื่อ
บ่ได้กินจักเทื่อ ส่วนมากสิกินแต่อาหารก้นบาตรบ่ครับอาจารย์
แม่น
เป็นอาหารก้นบาตร เอาละครับท่านผู้ชมครับ โค้งสุดท้ายจริงๆ ครับ ว่าพระอาจารย์พระธุดงค์จะให้ตัวไหนเนาะครับเนาะ เป็นตัวใหม่หรือตัวเก่าครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ เป็นเพียงแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ รู้สึกว่า 51 ยังอยู่นะครับเนาะ ป๊าด วงกลมให้พร้อมครับท่านผู้ชมครับ
นั่นนะ
ครับ ตัวเดิมครับท่านผู้ชมครับ เพิ่มมาแค่ 72 และ 17 นะครับเนาะ
มาแทน 83
มาแทน 83
83 ไปเมืองนอกนะ
อ่ะ โค้งสุดท้ายนะครับเนาะ งวดประจำวันที่ 16 เดือน 8 ปี 68 ครับ อ่ะ ให้ท่านผู้ชมดูโค้งแรกก่อนนะครับเนาะ ดูโค้งแรกก่อน นี่โค้งแรกพระอาจารย์ยังเก็บไว้ครับ ท่านผู้ชมครับ มี 35 51 92 83 และ 192 ซึ่งพระอาจารย์วงกลมให้ครับ ก็คือ 83 ครับ อันนี้ไปต่างประเทศนะครับเนาะ คงจะเหลือแค่ 51 และ 35 ครับ อันนี้คือโค้งแรกครับ ใบแรกครับ แต่ใบจริงโค้งสุดท้ายอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้ครับ ซึ่งพระอาจารย์ก็ได้เขียนให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่ผมสังเกตครับ เลขสามตัวก็ยังตัวเก่าครับ 192 นะครับเนาะ และที่อาจารย์วงกลมให้ก็คือ 51 ครับ 51 แล้วก็มี 72 17 17 นี่พระอาจารย์เพิ่มมาแทน 83 บ่ครับ
แม่น
มาแทน 83 เพราะว่า 83 ไปต่างประเทศ ครับพระอาจารย์ครับ เลขทั้งหมดมีอยู่สองตัวมีสามขุมนะครับเนาะพระอาจารย์ มีสามเม็ด
แม่น
ส่วนเลขสามตัวมีหางเดียวครับ 192 เอาจังซี่ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมสิให้พระอาจารย์ครับเนาะ เคาะให้เม็ดเดียวครับ สำหรับคนที่ว่าทุนน้อยครับ อาจารย์ชอบตัวไหนเป็นพิเศษครับพระอาจารย์ ครับท่านผู้ชมครับ เป็น 51 เนาะครับเนาะ 5115 ครับ พระอาจารย์เคาะให้เม็ดเดียวครับ ส่วน 72 17 ก็ขึ้นอยู่กับ
ไปกลับ 51 ไปกลับ 51 15
ครับ 51 ไปกลับนะครับเนาะ ส่วน 192 ครับพระอาจารย์ครับ ถ้าจะตัดก็คงจะเป็น
21
ถ้าตัดก็เป็น 21 ครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับ โค้งสุดท้ายอีหลีครับ โค้งสุดท้ายจริงๆ ครับ ผมขออนุญาตเด้อครับพระอาจารย์ สิให้ท่านผู้ชมเพิ่นเห็นนะครับเนาะ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ครับ วันที่ 16 เดือน 8 ปี 68 นะครับเนาะ โค้งสุดท้ายครับ เห็นบ่ครับ เลขสามตัวนะครับเนาะ ก็คือ 192 ครับ 192 ส่วนเลขสองตัวก็จะมี 72 17 และ 51 ครับ อาจารย์เน้น 51 ครับ ครับอาจารย์ครับ สำหรับเลข 192 นี่เป็นเลขตัด จะตัดตัวไหนดีครับอาจารย์ อ๋อ ตัด 21 ตัวเดียวเลย เม็ดเดียวครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ อาจารย์ตัดให้เรียบร้อยครับเนาะ เป็น 21 ครับ ครับท่านผู้ชมครับ ถ้าเห็นแล้วก็ให้แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ สรุปมีแค่นี้จริงๆ ครับ 192 อาจารย์บอกว่าถ้าตัดก็เป็น 21 ครับ เป็น 21 เม็ดเดียว ที่อาจารย์เน้นก็คือ 51 นะครับเนาะ 51 ครับ สาธุ สาธุ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมเห็นก็ให้แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ และก็ให้ลองนำไปพิจารณาเบิ่งครับ ถ้าหากว่ามันตรงจิตตรงใจกับเลขท่านผู้ชมนะครับเนาะ ก็ให้นำไปพิจารณา ถ้าหากว่าไม่ตรงใจ ก็เลื่อนผ่านนะครับเนาะ ส่วนที่ว่าไปต่างประเทศก็คือ 83 อันนี้ก็ถ้าหากว่าท่านผู้ชมมักก็เล่นได้คือกันครับ เพราะว่าไทยกับลาวมันก็บางครั้งก็ออกเหมือนกันครับท่านผู้ชมครับ ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของท่านผู้ชมนะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้อาจารย์ก็สรุปให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ชัดเจนนะครับเนาะอาจารย์
51
ครับ 51 เนาะ ย้ำ 51 ครับ เม็ดเดียวแล้วครับอาจารย์ เม็ดเดียวเลย โอ้ เม็ดเดียว 51 15 เนาะ 12 นะครับอาจารย์ 21 เนี่ย
บ่มั่นใจ
บ่มั่นใจ เพราะว่าเป็นเลขดังมั้ง 12 21
แม่น
เลขวันแม่ อาจารย์มั่นใจก็คือ 51 ครับ มั่นใจเม็ดเดียว กับ โอ้ กับ 17 51 กับ 17 นะครับเนาะ ที่อาจารย์มั่นใจมีแค่นั้นนะครับ
สองหางนี่แหละ
มีสองหางสองเม็ด
แม่น
51 กับ 17 ครับ ส่วน 72 และ 21 192 อาจารย์บอกว่าไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ ก็ลองนำไปพิจารณาเบิ่งครับ ดูกันอีกครั้งนะครับเนาะ นี่นะครับ ตามนี้ครับ โค้งสุดท้าย เห็นก็แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ แคปหน้าจอไว้ ครับท่านผู้ชมครับ ก่อนที่พระธุดงค์จะขึ้นไปปฏิบัติธรรมที่กุฏินะครับเนาะ เพิ่นบอกว่าฝากให้ญาติโยมพิจารณาครับ เป็นต่างประเทศนะครับเนาะ หรือว่าตำลาวครับ เห็นไหมครับ เพิ่นเขียนสีขีดนะครับ ก็คือ มือกล้องเห็นบ่ 32 ครับเนาะ 32 และ 36 ครับ ให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ เพราะว่าเป็นความเชื่อแต่ละบุคคลนะครับ เป็นแนวทาง ถ้าหากว่ามันตรงจิตตรงใจนะครับเนาะ สำหรับตำลาวคืนนี้ครับ ให้นำไปพิจารณาเบิ่งครับ ถ้าหากว่ามันตรงใจก็เลื่อนผ่านนะครับเนาะ ชัดเจนครับเนาะ ต่างประเทศคืนนี้ครับ วันพุธ 32 และ 36 ครับ ท้ายสุดสุดท้ายนี้ครับ ผมก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ โดยเฉพาะบารมีของพระธุดงค์นะครับเนาะ จงดลบันดาลครับ ให้ท่านผู้ชมจงโชคดี และก็ให้สมหวังสมปรารถนาครับ โดยเฉพาะรางวัลที่ 1 ให้เอฟซีจงถืกเด้อครับ มื้อนี้ครับ ผมชินบาร์เบอร์ Studio ก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ คงจะเป็นโค้งสุดท้ายของพระธุดงค์จริงๆ นะครับเนาะ สำหรับวันนี้ครับ ผมชินบาร์เบอร์ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ